สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจะได้อะไร ส่งเสียงหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่น
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นมาทาง
วัยรุ่นวัยรุ่นกำลังกินอะไรนะ กินน้ำพริกกะปิ
กินยอดอืม
กินน้ำพริกกะปิ
กินกะทิกับยอดพริกอืม
แซ่บไหมต้น
แซ่บแซ่บ
จอยเอายอดพริกที่ว่าจอยตัดเมื่อวานนะเพื่อนๆเอามาไอ้นี่ ไม่ใช่เมื่อวานสิวันอาทิตย์อะ เอามาทำอาหารจ้ะเอามาต้มลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยมากเลย ยอดพริกกินกับน้ำพริกพี่สาย
เออ
แซ่บไม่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 ชอบเอาใส่อ่อมไง ลวกอร่อยกว่าแล้วพี่เนาะ
แม่นมันมัน
มันมัน โทษทีนะ สั่งของอะไรมาอีก ก็จะมาเห็นไปพร้อมๆกัน เจ้าก็จะเห็น
อันนั้นเขาใส่กล่องโฟมมา
ได้ตอนก็จะ
กันนั่นบ่
อะไรนะ
ของแช่เย็นบ่เขาใส่กล่องโฟมมา
ไม่ไม่ไม่ได้ มันไม่ใช่ของแช่เย็นหรอกพี่บางทีเขาก็จะใส่อย่างนี้
บ่ ใส่
บางทีก็เป็นทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนก็จะเอาไว้ไปปลูกผักปีหน้า
เออ
ปลูกพวกผักบุ้งผักบุ้งอย่างเงี้ยทุกคน
ใส่ใส่ได้มันบ่
ใช่ นะคะ ตัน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  เพลงได้ยินป่ะ แต่
อืม
ถึงมาเห่า
อืม
เปิดกล่องโฟมแค่นี้เห่าเชียหูดีเกินไปแล้วนะ แล้วก็ น้องหมานี่ หนังสือพิมพ์ค่ะ นั่น เม็ดกระถินริมรั้ว นะคะ จอยสั่งหน่อไม้มาค่ะ หน่อไม้ดูบลึพี่ซ้าย สิบหกปอนด์
เออไม่สดอืม
เออจอยสั่งมาสองอัน หนูนะ
นึกว่าหน่อไม้อันนั้น
หน่อไม้สด ไม่หน่อไม้สดสิ
เขาปลูกนี่บอกเขาเอามาจากไทย
จากไทยพี่
เออเขาสั่งมาจากไทยอืม
ใช่ ปลูกแบบนี้ พี่สายฮะ สายพูดอะไรของเขาเนี่ย
เอาก็มีคนปลูกอยู่ไง
ปลูกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ได้ผลผลิตทุกคนที่ไหนหรอก
เออ
เริ่มละเริ่มกันสองคนพี่น้องอะฮะ
เออ
ได้เล่าได้เล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็น้ำแข็งค่ะ เออเก็บไว้ให้พี่แอนดี้ดีกว่า พี่แอนดี้เอาไว้ใส่นี่พี่ ไปในอ่าง
อืม
จอยอาบน้ำแข็งในกล่องเนี้ยใส่ นั่นก็แซ่บใหญ่เลย
อืม
ม้วนผักใหญ่เลย
ผัก ปลูกผัก
โอ้ยได้แล้วนี่ นี่พี่
อะไร
นี่ไง
อ๋อเห็ดอืม
อืม
ต้มเรียบร้อยหมด
ต้มแล้ว เห็ดผึ้งหวานค่ะ ไหนล่ะ แล้วก็สั่งสตอมาด้วยค่ะ นี่ สั่งสตอ แล้วนอกนั้นไม่มีแล้วแหละทุกคนไม่มีอะไรละ กล่องโฟมก็จะเก็บเอาไว้ เอาเอาไว้ไอ้อย่างอื่น เนี่ย มีกี่หน่อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหน่อ มันเป็นหน่อไม้หวานจ้ะเนี่ยเป็นหน่อหน่อไม้หวาน ร้านพี่เจี๊ยบนะคะ ถุงละสิบหกปอนด์สตอถุงละสิบสองนะคะเนี่ยสตอ เม็ดกระถินพี่เขาแถมให้เดี๋ยวจอยก็ จอยไม่ได้กินหรอกคนที่จะกินอยู่นู่น ก็เอากลับไปพี่ก็แถมให้จอยมา จอยชอบกินไม่ใช่เหรอ
อ๋อเธอไม่กินมันเหมือนสตอนั่นแหละมันเล็ก
ไม่ไม่ไม่เหมือนอันนี้ก็จะให้พี่ทรายไปนะคะ
ไม่กินกับตำบักฮุงส่วนใหญ่
อืมก็ก็ก็
เธอก็บ่ลองเอาผัดคือสตอเบิ่ง
บอ พี่ก็แถมให้จอย
อืม
เพราะว่าซื้อพี่กับพี่เขาบางทีแกก็มีผลไม้รวมแกก็แถมผลไม้รวมอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน แต่หน่อไม้เนี่ยจอยก็จะ ฝานฝานฝาน แล้วจอยก็จะไอ้นี่ทุกคน เอาไอ้เขาเรียกอะไรนะเอาใส่ในช่องแช่แข็งยาพี่จอยอยากจะกินจอยก็เอามา กินจ้ะสตอเนี่ยแหละของโปรดจอยสั่งสองถุงพอดีมันเหลือถุงเดียวทุกคน แกะเม็ดละ ถุงแค่เนี้ยสิบสองปอนด์ สองร้อยกรัมมาจ้ะ หน่อไม้ไผ่หวานก็ หนึ่งถุงละหนึ่งโลอะพี่
เขาสั่งก็ไผ่ก่อน
พี่เจี๊ยบคนที่จอยสั่งไอ้ทุเรียนสมัยก่อนนะนะ
มีเจี๊ยบที่เขาเห็นอยู่งานวัดนั่นบ่
บ้าไม่ใช่
คนละคน
<laughs> บ้าเห็นป่ะเพื่อนๆตอบกันบ้าไม่
เว้ากันดิเออ
พูดกันเห็นไหมบ้าไม่ใช่ละ
อันนี้ อันนี้คือเรื่องจริงที่เว้ากัน
อันนี้คืออันนี้คือเรื่องจริงที่พวกจอยกับพี่ทรายคุยกันนะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ
เออ อืม
บางทีพูดอะไรอย่างเงี้ยบ้าไม่ใช่แล้ว
อืม
บางทีเห็นวัยรุ่นเขาใส่ชุดอะไรแบบบ๊อบบ๊อบแบบอย่างจอยก็พูดนะพี่ทรายก็วัยรุ่นไม่วัยรุ่น นะ
วัยรุ่นบ้าอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
จอย
วัยรุ่นตัวตัวเงินตัวทองอะไรล่ะอย่างเงี้ย
เออ
วัยรุ่นตัวหุ่นตัวทองทองเลยใส่แทบจะแก้ผ้าเดินเลยนี่ก็บ้าอย่างเงี้ยนะพี่ทรายก็โห
อืม
หัวล็อกกัก ในห้างเลย นี่เห็ดผึ้งหวาน นะคะ
ก็คนเดียวกันนี่บอกกับคนพี่เจี๊ยบนี่บอกเห็นเพิ่งบ้านกันได้
ใช่
อืม
พี่ไม่เห็นแกไปกิ๊ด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 ในป่า
อืม
เออแกบอกแกทำคลิปแกบอกว่าไม่มีนะคะไม่มีเห็ดแต่ถือเห็ดออกมาถองสองกระกระกระต้าใหญ่ๆอยู่เพื่อน
อืม
สองกระต้าใหญ่ๆเลย หิ้วออกมาจากป่า
เอาได้แต่เบิ่งเนาะอืม
อืมจอยนี่ถ้าไปเจออย่างนั้นนะจอยจะเงียบเงียบเดี๋ยวจะไปกรี๊ดกราดเลยจะจะจะให้เงียบเงียบเงียบเงี้ย เออนั่งสองคนพี่น้องเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหม
อืม
นั่งแบบว่าเหลือเหลือใจชาวบ้านเขาอะ
อืมอยากไป
อยากไปไง แต่อันเนี้ยต้มกินกับน้ำพริกกะปิอร่อยนะเพื่อนๆเห็นแกต้มอ่ะ ต้มทั้งทั้งทั้งอย่างนี้เลยพี่ทราย
ทั้ง
อืม
ทั้งเปลือกเลยบอก
เออ ตัดแค่ตรงนี้ออกนิดนึงเนี่ยมันช้ำๆเพราะมันแข็งอยู่แล้วไม่ต้องตัดออก
อืม
นิดนึงเนี่ย เห็นไหมล่ะ กิน อันนี้มันอิ่ม
เธอนี่ถ้ากินอิหยังก็กินซ้ำๆซ้ำๆเนาะ
<laughs> พี่พูด
<laughs> บนไหได้บัดนี้
พี่พี่พูดความจริงได้ไง
กินซ้ำๆซ้ำๆมาสั่นมื้อนึงก็เอ้าจอยบ่อีบ่ว่าจอยแม่นอยู่จอยเป็นคนแนวนี้นะเทิง
เออได้ยินไหม
ตอนไหนก็กุ้ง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 
ใช่ปลาก็คือปลาปลาปลา
ถ้าปลาก็ปลาปลาปลาเป็นเดือนแล้วก็เช่าไปเลยจังซั่นนะ
เออ เออถ้าปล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 ากินไปเป็นเดือนก็จะปีนั้นก็จะเลิกกินปลานะถ้ากุ้ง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 มาติดต่อกันสองสามเดือนก็คือ ปีนั้นก็คือจะเลิกกินกุ้งไปเลยถ้ากินครบสองเดือนแล้วเนี้ย หน่อไม้ก็จะกินประมาณสัก ประมาณหกเจ็ดสักสี่ห้ารอบเงี้ยหน่อไม้สดอะนะ
อืม
กินกินอิ่มเสร็จปุ๊บทีนี้ก็จะไม่กินไปเลยอีกหลายปีก็จะซื้อกิน
อื
<laughs> อะเหมือนทุเรียนเหมือนกัน
ม
ถ้าทุเรียนก็คือทุเรียนทุเรียนนะพี่นะ
อืม
นิสัยจอยเป็นคนที่ว่าชอบกินอะไรซ้ำๆซ้ำๆกินจนเบื่อแล้วก็จะไม่กินอีกเงี้ยทุกคน เออจะแปลกชาวบ้านเขาอยู่บางคนนี่กินไม่ได้เหมือนจอยนะ เออกินกินแล้วก็คือไม่อยากจะกินอีกเงี้ยเหมือนทุกทีทุกทีไอ้ไอ้เห็ดผึ้งหวานมันก็ไม่ค่อยอยากจะกินนะพี่นะ
อืม
จอยอะไปเก็บก็ไม่ค่อยอยากจะกิน
ย่ามเก็บมากเลยว่าอยากจะกินปานใด
เออไม่อยากจะกินเท่าไหร่
ปีไปบ่ได้อยากกินว่าแบบ
เออพอนี้ไปไหนไม่ได้เนาะอู้อยากกินน่ะ
ไปเก็บบ่ได้อยากกิน
โชคดีน้องออมสินส่งมาให้อู้หวานแซ่บนะพี่ชาย
อืม
ขนาดฟักทองไทยไม่เคยซื้อกินอ่ะหน่อไม้นี่ก็ไม่เคยซื้อกินนะแบบสดๆอ่ะไม่เคยนะไปเมืองไทยรอบนี้แหละทุกคน <laughs> เหมือนมัน
อึดอัดอึดอั้นตันใจมันเนาะ
มันอึดอัดมันอึดอั้นตันใจอ่ะมันหาแบบแซ่บๆไม่ได้เข้าใจปะเออ
อู้หนาว อืม
ไปไปกินสองเจ้าก็รสชาติเหมือนเดิมเงี้ย จอยก็เลยตัดสินใจแล้ว กลับไปเมืองอังกฤษเถอะนะกูจะสั่งแกงกินเองเลยอย่างเงี้ยอืมอันนี้ก็กิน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 เงี้ย แล้วก็จะไม่กินถ้าถ้าเห็นกิน ไม่ต้องตกใจถ้าถ้าเห็นกินบ่อยๆอ่ะคือ กินบ่อยๆพอสักพักก็จะไม่กินละ
อืม
จริงๆเหมือนเหมือนทอดกระดูกไก่อ่ะ
จริง
ทอด
<laughs> โค้งไกลนะจอย
เออทอดโครงไก่นี่ทอด
ก็อายุเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์จะเบื่อไปมันวะ
เออ เออฟังพี่สายสองอาทิตย์สามอาทิตย์อ่อมมั่งทอดมั่งผัดเผ็ดมั่งเงี้ยเออ เนาะซี่โครงไก่นะ
จนเปิดมันว่าว่ะ
จนที่จนแบบ เริ่มเบื่อไง
อืม
เริ่มเบื่อก็จะไม่ไปเอาเงี้ย <laughs> ตอนนี้วันนี้ทำอาหารให้พี่สายกินนะยอดพริกต้มต้มยอดพริก
อืม บักพริกยอดบักพริกต้มมือ
เออ กับอ่าน้ำพริกกะปิ
อืม
แล้วไข่เจียวง่ายๆแล้วก็ไอ้บวบคอแจ็คถ้าอะไรเพื่อนๆได้อะไรก็มา รีรีวิว เนาะไอ้ข่าวที่ว่าจอยพูดไปเมื่อวานนะเพื่อนๆมันเป็นความจริงนะผู้หญิงไทยโดนทำร้ายนะพี่เนาะ
อืม
ในอังกฤษ
ก็ออกข่าวอยู่อืม
เออเพราะว่าคนคนมันมันไม่ได้มันไม่ได้จงใจเอาแต่คนไทยนะคือคนเอเชียทุกคนนะเพื่อนๆคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ได้เกิด
อืม คน คนนอกประเทศนะคนคนที่บ่แม่นคนอังกฤษนะอืม
เนี่ยคนนอกประเทศคนไม่ใช่คนอังกฤษอะโดนเพราะว่ามันมีแรงกดดัน ของคนประเทศนี้เยอะนะพี่เนาะ
แม่น
เขาก็เลยแบบว่าพานไปทั่วทุกคนไงทุกคนไปไหนมาไหนต้องระวังพวกจอยอะ ถ้าไปแหล่งแบบเหมือนลุงเหมือนลี่แต่โอเคอยู่ใช่ไหมล่ะพี่เพราะว่าคนต่างชาติเยอะเนาะ
แม่น อืม
แต่ถ้าอันไหนไปที่เมืองไหนที่ว่าเราไม่เคยไปแล้วมันแบบ แบบเขาเรียกอะไรนะพี่แบบ
ยกตัวอย่างก็ยังลอนดอนนี่แหล้วเป็นตาย้านหมายถึงว่าเฮา เฮาบ่เคยไป
ไม่ไม่ลอนดอนนี่ก็คือมันคนต่างชาติเยอะไงพี่
แม่นบ่
อืมคนต่างชาติเยอะกว่าคน
พี่บ่เคยไปเฮ้ยก็ว่าเป็นตาย้าน
อืมมันก็น่ากลัว ลอนดอนพูดง่ายๆเพื่อนๆถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมันก็อย่างที่จอยพูดในคลิปน่ะ เราอะเป็นที่พึ่งแห่งตนเหมือนมือทุงมือถืออย่างเงี้ยขนาดคนเขาไม่ไม่มาเดินถ่าย คลิปเหมือนเราเงี้ยเอาใส่กระเป๋าก็ยังเดินล้วงเลย
อืม
นี่แหละน้องน้องไม้ถึงบอกจอยไงว่าถ้าไปลอนดอนน่ะเธออย่ามัว
ไม่ว่าบ่อืมอืม
เออไอ้ไม้มันก็บอกบอกทุกรอบเออ
เป็นเห็นเลยเห็นเขาทายแบบว่ายกขึ้นมาเนาะยกขึ้นมา
เออ ใช่ มันถ้าเรามัวจะ
เขามาดึงไปง่ายๆนะฟู่ไปเลย
เออถ้า ใช่มันถีบมันมันถีบไอ้เนี่ยพี่มันไม่ถีบมันมันมีถีบจักรยานกับไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้า
อืมอืม
นั่นแหละแล้วทีนี้ถ้าไปแจ้งความอ่ะน้องไม้ก็บอกว่าตำรวจเขาไม่สนใจนะ
อืม
เพราะว่าตำรวจเขาไม่สามารถที่จะไปวิ่งตามพวกเนี้ยเพราะมันเป็นคือมันเป็นกิจ กิจวัตรประจำวันของมิจฉาชีพที่อยู่ลอนดอนอยู่แล้วไง
อืมมันเยอะร้ายเกิน
ที่ ที่วิ่งราวอ่ะทุกคน
อืม
เขาก็เลยไม่ค่อยใส่ใจเขาถึงบอกว่าถ้าถ้าจะไปเที่ยวลอนดอนหรือจะทำอะไรพวกคุณก็ต้องพยายาม save อะไรของที่มีค่าของคุณให้ดีนะ
เออ
นั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นน้องไม้บอกตลอดบอกบ่อยด้วยนะ บอกบอกบอกทุกรอบ ดูดูกำลังกินไม่สนใจเลยนะน่ะ
อืม
หยุมใหญ่เลยนะ
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
เยอะมาเด้อมาเด้อหยุมใหญ่เลย
อืม
แซ่บ
อืม
กินไปให้เยอะแยะนะเหลือ
ขาดผักเหลือยังเยอะอยู่ตอนนั้นพูดนี่เด้
เออ พูพูนเลยนะเพื่อนๆนะ
เออ
หลอกล่อให้มามาด้วยพี่สายเงี้ย เพราะว่า เอยยอดผักเยอะอันนี้ครั้งแรกที่แกกินนะเนี่ยยอดผักเนี่ย
แมนยอดผักยอดพริก
ยอดพริกอ่ะนะ นั่นแหละทุกคน
จอยตัดออกเป็นบ่หมายถึงว่า
จอยตัดต้นจอยตัดต้นแล้วก็เอาก็เอาที่เข้าบ้านไง
ตัดให้มันอันนั้นอืม เออให้ใบมันเหลือน้อยสุดมา
อืม อือฮึ
อืม
นั่นแหละ วันนี้เอามาถึงทุกทีอ่ะวันรุ่งขึ้นพี่
อืม
วันนี้น้องไต่เขาบอกว่าเนี่ย เหมือนกับว่าจะต้อง นำส่งวันนี้ให้ได้
อืม
เพราะว่าของเจ้าหนึ่งเขาไม่ได้เขียนอย่างนี้ไง
อืม
อืม
เขาเห็ดดีเนาะหมายถึงเอาโฟมแบบนี้นะพี่ว่ามันมันอยู่ดี
ใช่ มันดี
แข็งแกร่งแข็งแรงถ้าเป็นพลาสติกเทียมันโอ้ว่าพลาสติกกระดาษ
โอ้แตกพี่
เออบางเทื่อแตกบางเทื่อหยัง
นั่นแหละ โอเคทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย